น้องๆ First time in Oxford เป็นไงบ้างคะ
ถือว่าเปิดประสบการณ์ใหม่สุดๆค่ะ เพราะว่าหนูไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย หนูเป็นนักเรียน homeschool เลยค่ะ เวลาเรียนก็จะอยู่ที่บ้านตลอด แต่ว่ามาอย่างนี้คือสนุกมาก ได้ขึ้นรถบัสเองอะแล้วก็วิวสวยมากจริงๆ สนุกสุดๆค่ะ เรียนสนุกมากๆค่ะ คือกิจกรรมครูเขาเยอะมากนะ เขามีเกมนู่นนี่นั่นมาให้เล่นเต็มเลย
ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าแบบอากาศที่นี่แบบ
ดีมาก อากาศเย็นๆ แล้วก็ตอนที่เรามาแดดดี แล้วก็ฝนอะไม่ค่อยตก แต่ว่าหลังจากนี้อาจจะตก
แล้วก็ host family
Cute มาก
cute มากเหมือนจ้างมา3 ล้าน
ทำให้ได้ทุกอย่าง ก็คือแค่บอกเขาก็พอว่าเออเราอยากให้เขาทำอะไรให้ไหมหรือว่าแบบมี require อะไรเป็นพิเศษ เขาก็พร้อมจะทำให้เราทุกอย่าง
แล้วก็อาหารแบบแซ่บ
ต้อง
แล้วตอนเรียนเป็นไงบ้าง
สนุกค่ะ สอนเข้าใจ ใช่แล้วก็ได้ใช้อังกฤษเต็มๆ
กิจกรรมสนุกมากค่ะ
สนุก
อินค่ะ
ดีครับเพื่อนเยอะดีบรรยากาศดีครับเรียนโอเคครับครูใจดีกิจกรรมเยอะดีครับพาไปเที่ยวหลายที่
ก็สนุกดีค่ะ
สนุกมากค่ะ หนาวมากหนาวมาก แต่อาหารอร่อยนะ
โอ้ยตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าต้องย้ายมาอยู่กับ host family เอง แล้วก็แบบเป็นการเดินทางแบบใช้แบบpublic commute เองด้วยเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าได้ฝึกการแบบต้องดูทางเอง ต้องจัดเรื่องอาหารการกินเอง ต้องคุยกับ host เองด้วยโค้ชน่ารักมากเลยค่ะ เขาทำ laundry ให้ทำกับข้าวให้ด้วย เรียนสนุกมากเลยค่ะ teacher นิสัยดีมากๆ กิจกรรมในห้องก็แบบถ้าเป็นห้องหนูนะก็มีแบบดีเบต มีเล่นเกมบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเปิดพื้นที่ให้สนทนาพูดคุยกันภาษาอังกฤษค่ะสนุกค่ะ
First time in Oxford รู้สึกเป็นไงบ้าง
หนาว
แล้วนอกจากนั้นล่ะ
ก็ดูเก่าดี